สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar นะครับจะมารีวิวตัว สปอร์ตไลท์โซล่าเซลล์ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ดสิบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมี Motion sensor ด้วยนะครับเป็นตัวอัปเกรดจากรุ่น หกสิบ แอล อี ดี ตัวเก่านะครับตัวนี้สังเกตตัวแถบสะท้อนแสงด้านในนะครับก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ใสมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับกดปุ่มเปิดด้านใต้ตูดตัวโคมนะครับกดเปิดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับตัวไฟก็จะเริ่มทำงานแต่เราต้องเสียบแผงเข้ากับตัวโคมเพื่อนำแผงไปรับแสงแดดชาร์จพลังงานในตอนกลางวันนั่นเองนะครับตัวระบบจะทำงานเป็นระบบอัตโนมัติเองทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายให้ดู เสียบให้แน่นนะครับตัวสายเรามีให้ยาวประมาณ สี่จุดแปด เมตรนะครับค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์ทำจากแผงโพลีคริสตัลไลซ์อย่างดีนะครับเคลือบด้วยกระจกนิรภัยตัวเฟรมเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทนแดดทนฝนนะครับติดตั้ง outdoor ได้เลยนะครับผมแล้วก็เราจะมีตัวอุปกรณ์ขายึดให้นะครับอันนี้สำหรับยึดผนังหรือหลังคาตัวนี้สำหรับต่อเพื่อยึดปักสนามได้ด้วยนะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับสวมเสียบ ด้านหลังแผงแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้หลังจากเราประกอบเรียบร้อยแล้วเราลองมาดูตัวโคมครับตัวโคมเมื่อสักครู่ผมกดเปิดไว้แล้วนะครับแล้วก็เสียบแผงเข้ากับตัวโคมสังเกตว่าตัวโคมไฟจะดับนะครับเพื่อชาร์จพลังงานจะมีปุ่มไฟสีแดงๆโชว์สถานะนะครับว่าระบบถูกเริ่มการทำงานแล้วนะครับแต่ไฟจะติดก็ต่อเมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดหรือว่าท้องฟ้ามืดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองสาธิตคว่ำแผงให้แผงมืดนะครับ ตัวโคมก็จะติดอัตโนมัติแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำงานเป็นระบบ motion sensor เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีคนเดินผ่านนะครับทุกอย่างนิ่งไฟเขาก็จะเริ่ม drop ลงเพื่อประหยัดพลังงานเหมาะสำหรับลูกค้าติดตามทางเดินนะครับทางเข้าบ้านหน้าบ้านหรือว่าอาจจะเป็นจุดที่เราต้องการ save ประหยัดพลังงานแต่ไม่ต้องการแสงที่จ้าจนเกินไปนะครับเมื่อเราเดินผ่านใกล้ๆไฟก็จะสว่างจ้ามากขึ้นสังเกตตอนนี้ไฟเริ่มหรี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเอามือผ่านปุ๊บไฟก็จะสว่างจ้ามากขึ้นแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแสงจริงกันนะครับก่อนอื่นอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับก็จะมีตัวโคมแบบนี้ตัวแผงขายึดแล้วก็มีพุกให้ฟรีด้วยนะครับตัวพุกนี้สำหรับยึดผนังได้นะครับ อาจจะเป็นยึดตัวโคมนะครับเท่ากับหลังคาหรือว่าตามทางเดินหรือว่าจะวางแบบนี้เลยก็ได้นะครับส่องตามทางเดินก็ได้แล้วก็จะมีน็อตเล็กให้นะครับสำหรับยึดด้านหลังขายึดของตัวแผงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิว ติดตั้ง ส่องแสงจริงกันครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรีวิวแสงจริงกันนะครับ ว่าอยู่ในที่มืดเนี่ยไฟจะสว่างขนาดไหนสำหรับรุ่น เจ็ดสิบ แอล อี ดี Motion Sensor นะครับ ก่อนอื่นเรากดเปิดก่อนนะครับ การใช้งานจริงนะครับ จริงๆแนะนำให้ลูกค้าเสียบแผงเข้ากับตัวโคมไว้ตลอดนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูแสง อย่างเดียวนะครับ เราก็เอามาแต่ตัวโคมได้เพราะด้านในมีแบตเตอรี่สำรองไฟอยู่นะครับ ลูกค้าลองดูความสว่างของตัวแสงนะครับ ค่อนข้างจ้ามากนะครับ อันนี้คือความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสว่างของแสงตอนไฟหรี่กันนะครับ ว่า ตอนไฟหรี่เวลาไม่มีคนเดินผ่านเนี่ยจะน้อยขนาดไหนนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัว motion sensor จะเริ่มเริ่มจับตั้งแต่ทุกอย่างนิ่งนะครับ ไม่มีคนเดินผ่านนะครับ แล้วก็ ตัว motion sensor โดยปกติก็จะจับพวกต้นไม้ใบไม้หรือว่าอาจจะเป็นฝน หรือว่าอาจจะเป็นสุนัขเดินผ่านตัว motion ก็จะจับนะครับ พอไม่มีคนเดินผ่านสังเกตตอนนี้ไฟ drop ลงแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟ motion sensor จะเริ่มจับอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีคนเดินผ่าน เดี๋ยวผมจะลองเอามือปัดนะครับ ปึ๊บ อ่า พอ motion sensor จับปุ๊บ ตัวไฟก็จะสว่างจ้ามากขึ้นแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเซฟพลังงานนะครับ จุดติดตั้งอาจจะต้องการติดตั้งแผงที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ตัวโคมไม่ต้องการไฟที่สว่างจ้าจนเกินไป เวลาไม่มีคนเดินผ่านก็ใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ